ครับผมพี่น้อง ตอดดีดีครับผมพอดันหอดห้างเลยครับ ห้างนี่ตอกท้อยให้พานเตยขึ้นพี่น้อง ตีท้อยซีเหยียบเกือบมาเกือบ20ตัวเลยพี่น้องเบิดแห้งเลยครับ พุ่นครับห้างผึ่งอยู่พุ่น แล้วให้พานเตยออกไปปาดนะครับเนาะ แต่ตอนนี้ผมกำลังนั่งเอาแห้งอยู่ โอ้ตอดดีดีพี่น้อง
เดี๋ยวพี่
ตอดบ่ลำบ่เหลือเลย
พออีกสัก3-4 ตัวนั่งง่ายๆเนาะ
ถอยถึงกิ่งได้เลย สุดยอดครับผม สุดยอดแห่งอันนี้หางกระใหญ่เลยครับเด้ ผึ่งกระตอดดีขนาดควนกับว่ายานพี่น้อง เฮ็ดจังไดกับว่าถุงมือกับบ่ได้ใส่เนาะครับเนาะ เอา จังไดก็ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อหัวนี่เด้อ หัวที่ตอดดีๆครับ
ต่อสนั่นหวั่นไหว
ตอดอีหลีพี่น้องตอดบ่บรรยะบรรยังเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับมื้อนี้กับพ่อกับผมครับ พรานแบงค์สายป่าพาเพลินเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็สวัสดีทั้งต้นคือเก่าแหละพี่น้อง ใต้ต้นกับจังหวะแหละครับขึ้นมาต้นนวลซีนะครับเนาะ ถือต้นนี้ถือว่าห้างใหญ่เติบใส่ได้อยู่พี่น้อง ครับกับห้างนี้ก็จะให้พรานเต้ยนะครับผมเป็นคนออกเอากับตอกท้อยขึ้นมาได้ เครื่องต้นหรือว่าเกือบหอดผึ่งแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ตอดอีหลีอีหลอครับ ผึ่งห้างนี่ควรกับบ่ยานพี่น้อง ครับจังใดก็ ซอยเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับเด้อ สิสู้ไหวบ่ไหวก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ครับจังใดก็รอลุ้นพร้อมกันนี่ล่ะพี่น้องครับก่อนอื่นเดี๋ยวเบิ่งฟางเตยตอกท้อยก่อนนะครับเนาะครับผมนี่ฟางเตยกำลังตอกท้อยพี่น้อง
มันไหมพี่แบงค์
ผมก็ตอกมาได้ครึ่งนึงแล้วครับ เหลืออีกบ่ไกลเดี๋ยวพี่น้องจัก3ตัว4ตัวก็ฮอดผึ่งแล้วพี่น้อง บ่แม่นเมียเจ้าของครับก็เลยตอกผิดตอกถูกเนาะครับเนาะ เมียไผเมียมันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจังว่าครับ นี่
รอก่อนเก็บ
สุดยอดอีหลีครับ แหงโดนหอดห้างแหงตอดคักพี่น้อง เบิ่งทรงแล้วจักสิน้ำสิลามค้อนบ่จังใดผมก็ยังบ่ฮู้บ่จักดอกพี่น้อง จังใดก็ จะได้ไปนั่งลุ้นพร้อมกันกับพานเตยเลยพี่น้อง ปูนครับพึ่ง เกือบหอดห้างแล้ว แต่ว่าการตอดยังเบาๆบ่บกจักหน่อยเลยพี่น้องเต็มหัวเอเล่คือเก่าครับผม นี่ตอดขวนเข่าบ่ดูพี่น้องเนี่ย เต็มขวนอัญญะเลย พรานเต้ยบอกครบก็สิเบิดแล้วล่ะครับ เจ้าตอกท่ออีกก่อนตัวนึงนั่น โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นหางลุ้นน้ำพร้อมกันนะครับเนาะหางอยู่นี่ละ โอเคครับครับ ก็รอลุ้นพรานเต้ยนะครับเนาะ นี่สิฮอดทางเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ผึ้งบ่ทันแตกควันเลยครับนี่ มองไปลูกน่าสิงามพี่น้องสังเกตเบิ่งแล้ว ขาวอากลากเต็มแผ่นแล้วครับเบิ่งทรงเนาะครับเนาะ อันนี้คือการลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ จักแม่นหรือบ่แม่นก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงครับ ผมเบิ่งทรงแล้วปัดบุ้มน่าสิบินมาหาผมนี่แหละครับเอเล่พี่น้อง ครับ จังใดจังใดก็ เป็นกำลังใจให้ครับ นี่ เบิ่งพรานเต้ยพรานโดนะครับเนาะบ่แม่นพรานเต้ยว่าอยากเปลี่ยนชื่อใหม่ครับ เบาๆนะนายพรานนี่ โอ้หางอย่างงามเลยพี่น้อง เหลืองเออเฮ้อครับเนี่ย น้ำใหญ่บ่นายพราน
ฮะ
น้ำใหญ่บ่
ใหญ่พี่
นี่น้ำใหญ่เลยว่าซั่นว่า
เดี๋ยวจัดการให้รับแป๊บ
รอแป๊บโอ้ยข่อยบ่แป๊บเดี๋ยวข่อยย้านเจ็บ นี่พี่น้อง หางบักงามว่าซั่นว่า
คือต่อดีแต่ป้ายหรือพี่
ตามลายตามค้อน
เออ
ยมแรงหลาย นี่ คักพี่น้องคัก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  การตอดเด้อครับมันคัก บ่แม่นอิหยังดอก โอ้ยหัวหน้าเป็นจะใช้เจ้าปัดแม่ไว้ข่อยนะ
ฮะ
ปัดแม่ผึ้งเอาไว้ข่อยนะ ข่อยสิเบิ่งหัวหน้ามัน
นี่ครับ
อีพ่ออีแม่หัวหน้าพี่น้อง
ครับ
พูดอ่ะ
ทำไมนี่มันดึงไม่ออกแล้วครับเนี่ย
บักคักเลยครับ
ได้ใช้อยู่ครับ
โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้องขนาดเบิ่งทางหลังยังใหญ่เนาะครับเนาะ เอา ครับ ลีลาหลายก็เดี๋ยวสิถึกตอดคักเด้อพี่น้องเด้อเอ้ย เพราะว่า ผมก็บ่มีถุงมือนำนะครับ ตามทีมงานครับบ่เคยใส่ถุงมืออยู่แล้วพี่น้อง นี่ บินเลยครับไม่ต้องจับหรอกครับ
เฮ้ย
ครบล่วงอีกแล้วคุณ รีบปาดเลยครับ <laughs> ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โอเคบ่ครับ โอเคเลยว่าซั่นว่า พานเตยก็ครบตกพี่น้อง เหลือแต่ผมนี่แหละบัดนี้ผู้เดียว บรรยากาศก็บ่ปงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ต่อโทรศัพท์น้ำพี่น้อง อะหยะเลยครับ น้ำหัวนี่น่าจะได้อยู่พี่น้อง10 โลครับ เอายามหน่อยดีๆเด้อใส่เด้อ
ฮะ
น้ำหน่อยดีๆใส่น้ำ นี่ ปัดไหลโจกเจละตอด <laughs>
นี่
อ๋อ สวยงาม
เดี๋ยวพี่ ต้องหาที่มัน
มันก็ตอดแต่ข่อยไม่ได้ตอดเจ้าไหม
เออ
ครับ กำลังหาหมองไว้ยามพี่น้อง หัวน้ำหัวนั่นก็ใหญ่ๆผึ้งก็ตอดผมอยู่ย่างคักเลยครับเด้อ ตอดเป็นตะไนพี่น้อง หมอควนแล้วผมพี่น้องเอ้ย
อืม
สุดยอดเนาะพัน
ยอดครับ ซึ่งก็ต่อทำส้มร่วงหาทำนะครับเนี่ย
จับตูดถึงขึ้นมาให้สุด เต้ย
ฮะ
ดึงตูดขึ้นมาให้สุด
ได้พี่แป๊บนึงเด้อ อาจจะสวนทิ้งไปเลยเด้อ
ดึงตูดถุงดึงตูดถุงขึ้นมาให้สุดถึงหัวน้ำเลย
ตัวนี้นะ
นั่นแหละ
สุดยัง
เอาเลย
โอ้ไม่เคยปาดใหญ่ขนาดนี้อยู่พี่ลองเนาะ ฮะ
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูเราก็ไม่เห็นนะครับ
จริงเดี๋ยวมันเคยปาดใหญ่ขนาดนี้นะพี่แบงค์แต่ว่ากันเด้อถ้าผิดพลาดว่าน่ะ
จับให้ดีๆครับ แทงนิดเดียวคุณก็ปักมีดแล้วว่าทิ้งเลยก็ได้ อ๋อ อุ้มใต้ตูดเลย
แล้วพี่
เจ้าอย่าไปปล่อยไว้กันนั่นไหม เจ้าอุ้มใต้ตูดไว้ตลอด จับใต้ตูดนะ
ฮะ
จับใต้ตูดไปนะ
เราจะถือไม่ได้ใช่ไหม
เออ
เป็นไงพี่
บอถุงมันจิตทะลุนะเวลาถ้าไม่จับใต้ตูดน่ะ
เดี๋ยว
โอเคพี่น้องครับ ครับก็ท่านใดที่เข้าไปรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะครับ จะอย่าลืมนะครับเด้อเข้าไปกดติดตาม ให้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะเป็นกำลังใจให้พานผึ่ง นี่ครับ ครับ ครั้งนี้ก็จะ <coughs> พอสำนีแหละพี่น้องโอ้ย อยู่โดนหลายผึ่งกระตอนนะพี่น้องเนาะมันเจ็บครับผมเอาครับก่อนที่จากกันก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมเข้าไปกดไลค์ครับผม กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำเด้อครับเด้อหลักๆเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ผมน้ำแน่ครับเพราะเป็นกำลังใจให้พาน เลาะทางขางบ้านนะครับเนาะอ่ะโอเคครับผมไปครับพี่น้องสวัสดีครับ